ถ้าใครตอบผิดต้องโดนเราหอมแก้มนะครับ ทำไมจากเกมต่อคำชิวๆกลายเป็นเกมเอาชีวิตรอดได้วะ BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาส่งเสริมหรือชี้นำพฤติกรรมใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ปิดเทอมวันหนึ่งที่บ้านของแดง มาเล่นเกมกัน ผมจะเลือกพยัญชนะไทยมาตัวหนึ่งให้พวกพี่บอกชื่อสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวนั้นคนละชื่อนะครับ เริ่มด้วย กอไก่ครับ ไก่บ้าน ไก่แจ้ ไก่เบตง ไก่ย่าง ถ้านึกไม่ออกเองก็ออกจากเล้าไก่บ้างก็ได้ กุ้ง โอเคครับต่อไปหอหีบ หมาป่า หมาจิ้งจอก หมาใน หมานอก โอเคครับคำต่อไป มันมีที่ไหนละโว้ยไอ้นี่ก็หลับหูหลับตาให้ไอ้แดงผ่านจัง หมาบอยข้าไปเป็นพันสัตว์ตอนไหนวะชอบครับให้ผ่าน หน่อย เอ็งมาเล่นเลยไอ้บลู เดี๋ยวข้าไปบอกโจทย์เอง เสร็จข้าแน่ไอ้แมว งั้นข้าจะเริ่มที่ตอเต่านะ ตะขาบ ตะโขง ตะภาพ ตะลิงปลิง นี่เองจะตอบทุกอย่างที่ไม่ใช่ชื่อสัตว์เลยหรือไงวะ ตะขบ ไม่ใช่ชื่อสัตว์ ตะเพียน เออถูกสักที ทอดกระเทียม ก็ยังจะตอบเป็นชื่อของกินอยู่ดีนะแดงเอ้ย ต่อไปชอช้าง ชะมด ชะนี ชะโด ชะ อย่าตอบชะอมนะเอง ชะอุ๋ย ชะ ชะชอช้างตั้งหากละเว้ยอโด ใครจะตอบชะอมน้ำมันผักรู้หรอกนา อ๋อเหรอ เมื่อกี้เลี้ยวหลบแทบไม่ทันเลยไม่ใช่หรือไงเองน่ะ อะไร ใครเขาเลี้ยวหลบอะไร ข้าจะตอบชอช้างแต่แรกแล้วเว้ยไม่เคยได้ยินหรือไงชอช้างไล่ตีโซโซ่วิ่งหนีฉอฉิงสะอาดจังฮอนกฮูกตาโต้น่ะ ท่องมาตั้งยาวมาถูกตอนท้ายอยู่คำเดียว ไม่ต้องมายิ้มเลยไอ้แมว เฮ้ย งั้นคำต่อไป ผอพึ่ง พึ่ง ผีเสื้อผีเสื้อกลางคืนผีอย่างนึกไม่ออก นึกไม่ออกก็ยังไม่ต้องตอบสิโว้ย อ๋อนึกออกแล้วผาเลียง เขามีแต่เลียงผาโว้ย แล้วแกงเลียงอะ นั่นมันก็ชื่ออาหาร เฮ้ย เออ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 ถ้าอยากตอบเป็นชื่ออาหารมากนะงั้นเปลี่ยนเป็นหมวดอาหารก็ได้วะ ปอปลา ปลาท่องโก ปลากริมไข่เต่า ปลาดุกฟู ปลาปัวนิวกินี่ ตายอย่างนี้ทำไมไม่ตอบชื่ออาหารละโว้ย เอามาจากสารคดีที่ดูเมื่อวานใช่ไหมครับพี่แดง อืม เอาอีกเอาอีกเล่นต่อเล่นต่อ เออเออต่อไปยังเป็นหมวดอาหารนะกอไก่ แกงส้ม แกงเผ็ด แกงไตปลา แกงไตปู ไม่มีโว้ย งั้นแกงตูไปล่ะ ถึงผวนคำก็ไม่มีโว้ย แกงเขียวหวานก็ได้ ตอบแบบนี้แต่แรกก็จบแล้ว ต่อไปผอพึ่ง ผัดกะเพรา ผัดพริกแกง ผัดพริกเผา ผัดชีโรยหน้า ผักชีต่างหากโว้ย แล้วไงไปสำนวนไทยอีกแล้วเนี่ย กวนจังเลยนะเอง เลิกเล่นซะดีไหม เอ๋จะเลิกเล่นแล้วหรอ ข้ากำลังสนุกเลย เล่นต่อเถอะนะไอ้บอย ไม่รอดชัวร์ เออเออเออ เล่นต่อก็ได้ งั้นเปลี่ยนมาต่อสำนวนไทยบ้างแล้วกัน เริ่มจากเองก่อนเหมือนเดิมนะไอเอ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า น้ำนิ่ง ไหลลึก น้ำขึ้น ให้รีบตัก น้ำลด ให้รีบซื้อ ไม่ได้ลดราคาโว้ย น้ำลดตอผุดต่างหากเล่า อ้าวเหรอ ก็เห็นบลูรีบตักข้าก็อยากรีบมั่งอะดี <laughs> น้อย ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเองจะแถไปได้ตลอดนะไอ้แดง น้ำน้อย ไม่พออาบ เข็นครก ไปตำน้ำพริก ตำน้ำพริก น้ำพริกอะไรอ่ะ ขอข้าวสวยร้อนๆจานหนึ่งด้วยนะ ไม่ได้ชวนกินข้าวโว้ย แล้วเองก็ไม่ต้องไปตักข้าวเลยนะไอ้บลู ลืมหรือไงว่าไอ้แดงมันสั่งพิซซ่าไว้น่ะ จะให้มันกินทั้งข้าวทั้งพิซซ่าเลยหรือไง โอ๊ะ นั่นสิ เล่นเกมเพลินจนลืมเลยว่าสั่งพิซซ่าไว้น่ะ แฮ่ๆก็เองไม่ใช่หรือไงที่เป็นคนเสนอให้เล่นเกมช่วงรอพิซซ่าน่ะ ไอ้แมวความจำสั้นเอ้ย <laughs> งั้นเราขอเป็นคนตั้งโจทย์บ้างนะ ให้พี่บอยได้พักบ้าง อยู่ๆก็อยากคุมเกมเองแบบนี้ คิดจะเล่นอะไรแผลงๆอีกแล้วหรือไงไอ้หมอนี่ แหม จ้องหน้าเราขนาดนั้น หลงเสน่ห์ความหล่อของเราแล้วเหรอครับพี่บอย มะ มะ ไม่ต้องระแวงขนาดนั้นก็ได้ครับ เราก็แค่จะเพิ่มกฎพิเศษเพื่อความตื่นเต้นนิดหน่อยเท่านั้นเอง นั่นก็คือ ถ้าใครตอบผิดต้องโดนเราหอมแก้มนะครับ ปฏิกิริยาตอบสนองเหมือนกันเดะสมกับเป็นพี่น้องกันจริงๆเลยนะครับ ทำไมจากเกมต่อคำชิวๆกลายเป็นเกมเอาชีวิตรอดได้วะ งั้นเริ่มเลยนะครับ เอครับ เมืองหลวงของอิตาลีคืออะไรครับ โรมครับ ถูกต้องนะครับ บลูครับ หอนาฬิกาบิ๊กเบนอยู่ที่ประเทศอะไรครับ อังกฤษครับ ถูกต้องนะครับ บอยครับ มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือมหาสมุทรอะไรครับ แปซิฟิก ถูกต้องอีกแล้วนะครับ แค่คำถามทั่วไปเองสินะ เราคงคิดมากไปเอง งั้น ต่อไปแดงครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน คูณ สี่พันเจ็ด หารด้วย แปดพัน ลบด้วย หกหมื่นห้าพันสองร้อย เท่ากับเท่าไหร่ครับ เล่นอย่างนี้เลยเหรอวะไอคิว ล้อเล่นเฉยๆครับพี่บอย ล้อเล่นล้อเล่นครับ แค่โจทย์ข้าก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ ข้าตอบไม่ได้หรอกไอคิว โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะครับแดง เราแค่ล้อเล่นเฉยๆแต่กฎต้องเป็นกฎ เอาดิ จะทำโทษก็รีบทำ เออ เออ คือว่า พี่แดงครับ พิซซ่าที่สั่งใกล้มาถึงแล้วนะครับ อ้าวแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ไปหยิบเงินแป๊บนะ เอ้ย ก็ก็ก็บอกแล้วไงครับ ว่าแค่ล้อเล่นนะ เกือบไปแล้วไหมล่ะในคิว ถ้าอยากดูหนุ่มๆเล่นเกมกันอีก ก็ไปดูเพิ่มได้ที่คลิป แดงบอย อี พี สิบห้า ตอนเล่นเกมที่บ้านแดงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ